อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนมารับประทานอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่สุดคุ้มที่ Fuku Intown เจ้าของสโลแกนใหม่สดทุกวันคำต่อคำที่ฟุกุ เริ่มกันตั้งแต่ 499 ประกอบด้วยซูชิ ซาชิมิ รวมกว่า 70 รายการ 599 ยังเพิ่มเมนูครัวร้อนเข้ามา รวมกว่า 120 รายการ ขอแนะนำหม้อเย็นแซลมอน special โอมากาเสะ 14 คำ 699 ได้ทั้งซูชิ ซาชิมิ ครัวร้อน และนาเบะ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ Fuku Intown Center Point Siam Square เรามาพูดคุยกับ CEO คุณสังเกตติชวนิชคุณต้อมจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาหารหลากหลายมากเลยที่นี่สไตล์ของร้าน Fuku Intown เป็นยังไงจ๊ะต้อมจ๋า
ร้าน Fuku Intown ของเรานะคะ เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ มีให้เลือกราคาตั้งแต่ 499 599 แล้วก็ 699 ค่ะ รวมทั้ง à la carte แล้วก็มีส่ง Delivery ด้วยค่ะ
เริ่มต้นจาก 499 มีอะไรบ้างจ๊ะต้อม
มีให้เลือกมากกว่า 70 เมนูค่ะ สามารถทานซูชิได้หลากหลาย แล้วยังมีซาซิมิ มีมินิด้งบุริ มี side topping แล้วก็ยังมี roll ต่างๆนะคะ พร้อมทั้ง appetizer ค่ะ ที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ เป็นเมนูข้าวปั้นชุดขั้นบันไดแซลมอนอาบุริค่ะ เราจะใช้แซลมอน burn นะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสทั้งหมด 3 ซอสด้วยกันนะคะ
599 มีอะไรจ๊ะต้อมจ๋า
ก็เพิ่มเมนูมาอีกมากกว่า 40 รายการค่ะ เริ่มต้นที่ special ซาซิมิ เป็น roll เนื้อวากิว ผสมไข่กุ้งค่ะ roll แซลมอน on the road ค่ะ แล้วก็ special โอมากาเสะนะคะ มีถึง 14 คำด้วยกันค่ะ เลือกได้ตั้งแต่หน้าเนื้อ หน้ากุ้ง หน้าปลาไหลนะคะ หน้าแซลมอน burn special นิกิริค่ะ แล้วก็ยากินะคะ วันนี้ขอแนะนำหม้อเย็นแซลมอนค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยแซลมอนสดๆนะคะ ใส่ไดไอซ์นะคะ เพื่อเพิ่มความเย็น
เอาไป 699 กันบ้างสิ
ทานได้ทั้งร้านเลยค่ะ แถมยังเพิ่มเมนูนาเบะเข้าไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำซุปดำญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ซุปกระดูกหมูน้ำข้น น้ำจิ้มนะคะ มีด้วยกัน 3 แบบ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มงา แล้วก็พอนสึนะคะ เราเลือกเนื้อจากออสเตรเลียนะคะ เป็นเนื้อ A3 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เป็นเนื้อสไลด์นำเข้านะคะ จากประเทศอเมริกานะคะ เรายังมีหมูดำคุรุบตะค่ะ เรามีกุ้งนะคะ จากอันดามันมาเลยนะคะ และยังต่อด้วยโซบะเส้นแซลมอนนะคะ
หรีดต้องขอการันตีให้อาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่หรือ à la carte ที่ Fuku Intown Center Point เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Fuku Intown Center Point Siam Square ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม1ภายในเซ็นเตอร์พอยต์ Siam Square ชั้น 2 ติดบันไดเลื่อน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Fuku Intown ทุกสาขา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10% ทั้ง à la carte บุฟเฟ่เมื่อรับประทานที่ร้าน Take Away Delivery ผ่านแอดมินไลน์นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าเพ่งฉังต้องกินค่ะ